ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เขยเชียงคำมาแห่งวันละ วันนี้ไปแอล สะพานกระจกครับผม
sky walk
ครับ หรือว่า sky walk นะครับ
ตี
ระยะทาง
ชนบุรี
ขึ้นไปกับประมาณสามร้อยขั้นครับผม เดี๋ยวมาพอเส้นทางกันนะครับเนาะว่าตังบนวิวไม่จะสวยก็ ครับผม
แล้วก็จะเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะเจ้ากลางกลางเนี่ย ขึ้นไปสามร้อยขั้น วันนี้สู้ไหมลูก สู้ๆค่ะ
แดดนะ
ไปอาแก้มมา
บ่ไปบ่ไปนั่งรอแต่มันนี่ก็ได้
บอมันลงมันลงผมตีนะพี่เก่ง
เออกะ
บอกไปรอแถวแถวรถรอก็ได้อัน
หมอเขาออกกำลังกาย
ผู้ร่วมทริปของเรา
มา หมอเขาออกกำลังกายเนาะ
เออ
แม่มาออกกำลังกายเร็วๆ ก็หมอออกกำลังกายนั่นนะตัวนี้เขาก็ไม่ได้ออกกำลังกาย
ไป
มา
อาแก้มไปแล้วครับอาแก้มไปแล้ว
แก้มวิ่งนะครับอ่าดูต่อต่อครับกระต่ายกับเต่าครับต่อรองไปเลยครับ
น่า ฝัน
เอานอนมาเดินกี่ข้าว
แก้มตูดเกี่ยงกัน มึงไปก่อนมึงไปก่อนแก้มตูด
พูดก่อน ถึงไหนละ
สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงเกิงตางครับ แถมเกิงตาง จะได้กะล้อพอเขยจังคำกำว่าอย่าพดบ่พดครับ
ไทยบนวิ่ง
ถ้าไปเอาเกียร์หนังมาจากนี้กัน
กำลังมา
ดึงดีก่อน
ได้เกียร์เก่งบอกบ่ดึงอ่ะเปิดจักเดี๋ยวไปดึงจะได้
ดึงก่อน
ครับผม วิดีโอกลับมาถึง จุดพักจุดที่หนึ่งครับผม
หลายจุดเลยค่ะ
เหลือแหมสักน้อยหนึ่งนะครับจะขึ้นไปนะ เดี๋ยว รอไปพอภาพบรรยากาศต่างบนกัน ว่างามบางาม ถ้าบางามก็จะโคตรแล้วนะครับ
บ๊ายบาย วันนี้บ๊ายบายกันลูก บ๊ายบาย
เพราะว่าโหนโหนสลิงไปพอดีว่าเพราะมีคนสาวสลิงขึ้น
ค่อยๆขึ้น
อายซะด้วย มันจะเต้นแบบร้อยข้างละ
ฟอนให้ไกลไปให้ถึง
หัวใจเต้นร้อยข้างตอนนาทีพนักน้องนะ จากปกติร้อยฝ่ายสองร้อยก็ไม่รู้ นี่ เป็นไทยร้อย ไทยร้อย ก็จะแซงไปพาแล้ว
เป็นไรเป็นไรพ่อ
โอ้มาอย่างตุ้น
โอเค
ไหนดูคนนี้หน่อยสิ
เน่
คนนี้หน่อยสิเหนื่อยไหม
แปดเดือน
มานี่ลูกหันมองมาทางนี้
แปดเดือน
เหนื่อยไหม
แปดเดือนเองเที่ยวแต่เล็กเลย
วันนี้ลูก
ตาอยู่นู่นตาอยู่นู่น
นี่กะ
นี่เนี่ยเนี่ยลูก
ตัวเนี้ยจ๋าตัว
ตาอยู่นู่น
วันนี้จ๋าวันนี้ลูก
เนี้ยลูกตัวเนี้ยมาเพ่ลูก
นี่นี่นี่
ตาอยู่นู่น
จะเอ๋
ดีจ้าบ๊ายบา
น่ะ
บ๊ายบาย
ย
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สาวเหนือเหรอ
สาวเหนือจ้า
สาวสาวเชียงราย
อืม
ใช้ได้ ใช้ได้
นี่หัวเราะหัวเราะชอบใจเอ้า
ดูชี้ฟ้าไม่เคยขึ้นไง
อ๋อ
ลมเย็นมากเลยนะเจ้าข้างบนนี่
ไม่ได้หนาวเลย น่าจะประมาณสิบองศาแล้วมั้งตอนนี้
ต้นไม้มีดอก
เออวันเนี้ยมันหอเนี่ย
ไปคราวนี้ลง ลงไปสะพานกระจกแล้วเดินสะพานกระจกมอดลงไปก่อนก่อนให้แม่ตะอันเนี้ยมันจะเมาหัวนะ มอดลงไปก่อนเออ
ครับผม ครับ วิดีโอนี้ก็จะลงกันแล้วครับผม ไปพอตั้งกัน
ลงได้ครับลงได้
แม่แกก้อยนะแล้วปอไปไหนรอปอก่อน
บ๊ายบายวันนี้
ตะแก้มลงมาหรอก
มาทางพี่ของพี่
มาได้มันมันจิ้งขนาดเลย
ไปไปดิดิยายจะไป
มอดไปปุ่นแล้ว มอดไปปุ่นแล้ว มอดไปซื้อปุ่นแล้ว
เฮียเปียะมือเลย
แกนแต่ตั้งกำแล้วเด้
เออเป็นยังอีกก็ได้
บอมันจะมั่นคงกว่า เย้ พอแล้วพอแล้วมอดไปซื้อบัตรี่ปุ่นแล้วซื้อบัตรปุ่น
น สุดยอดหิว
เว้ยวันนี้ เปิ่น
เดี๋ยวปีเดินไปเตยเออก็แม่ให้ก็ได้
เนี่ย
ครับผม ตอนนี้เรามาถึงสะพานกระจกแล้วครับผม เดี๋ยวกลับไปพอสะพานกระจกกันครับผม
ทำไมอ่ะ เราก็แค่อยากตื่นมาเจอเธอทุกเช้าอ่ะ แต่กลิ่นปากตอนเช้าต้องจัดการตั้งแต่เมื่อคืน
อันนี้นี่
เพราะแบคทีเรียเติบโตมาทั้งคืนเดนทิสเต้สูตรพรีเมียมแคร์มีโพสไบโอติกและ
ไป
zinc ช่วยลดการสะสมของ
ชิดเลยครับ ทำไม่ได้อันนี้เลยครับ ชิดเลยชิดเลยครับ
เสียนะ
ชิดเลยครับชิดเลย
<laughs>
อ่า โอเคครับ
โอเค ไหนอ่ะ
เอออ่าเนี่ยไปได้ป่ะเดี๋ยวนะหารูก่อนผมว่าอ๋อนี่
โอเคขอบคุณค่ะ มืดจังเลยอ่ะ
พอพุ่นอ่ะพอพุ่นอ่ะพอพุ่น
<laughs> เอ้ย <laughs> เปี
โอ้จะตกอ่ะ
ถ่ายวิดีโอไง
มาถ่ายรูปจ้าบ่อน
Okay. Yeah.
โอ้วันนี้กินน้ำกลางอากาศเลยค่ะ โอ้ดูทางเพื่อนนะเจ้า
เหมือนเหมือนมันโยกเลย
ต้องโยกไงเพอมันหลายคน โอ้โห โอ้โห จะหลับแล้วเหรอ
สบายมากครับ ชิวๆขาสั้นภาพครับ
<laughs>
<laughs> จะได้ก็ ฝากติดตามช่องเขยเชียงคำด้วยนะครับเด้อว่าจะไปแอวไหนแหม ครับ
วันนี้จ้า เออ มาแล้วก็ในทางลงแล้ว
เรียนอยู่หูฟ้าเตี้ยวกะเออร้องกันวันนี้โอ้เลี้ยงแก
ดมยากันดมยากัน
เออหุ่นเด็กน้อย
วันนี้เป็นไงบ้างคะลูก
โอ้โหครับสบายมากเว้ยเนี่ย ยังยิ้มได้ครับ
เย่เย่เย่
จึง จึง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 